ท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านเนี่ยก็ดูเหมือนมีการวางแผนมีการบริหารเวลาแล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะสร้างธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ให้เติบโตและประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เนี่ยผมทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีรายได้ที่งดงามมากๆรวมทั้งเป็นนักธุรกิจที่เป็น Exclusive Paradise ที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งในส่วนของจากแผนแบบ Stair Step แล้วก็จากแผนธุรกิจแบบ Unilevel ด้วยอยากจะให้เล่าถึงเคล็ดลับว่า ถ้าเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จและได้รับรายได้จากแผนธุรกิจ Giffarine แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยเราควรจะต้องวางแผนการทำงานยังไงบ้างครับ
ในช่วงหนึ่งก็คือหลังจากที่เราทำงานมาสักพักเนี่ยครับ
ครับ
คุณวิโรจน์สุนันทมณีก็ได้พาทีมเข้าร่วมกับระบบของ Unity Network 2005 ครับผมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการลงงานภาคสนามครับอาจารย์ครับพอเราเจอผู้หวังคนหนึ่งที่เขาสนใจทำธุรกิจเนี่ยเราก็ไปช่วยงานภาคสนามเขาประมาณสัก
ครับ ครับ ครับ
2-3 เดือน
ครับ
ในช่วงนั้นก็จะมีคอร์สต่างๆรองรับในเรื่องของการจัดประชุมประจำสัปดาห์ประชุมประจำสัปดาห์ประชุม House Meeting ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีคอร์สต่างๆที่ระบบเขาวางไว้อยู่
ครับ ครับ
แล้วก็พาทีมงานเข้าไปร่วมงานตรงนี้ได้ครับผม
ครับ
เคล็ดลับก็คือว่าในส่วนของงานของเราเนี่ยพอเราเจอมีคนเนี่ยเขาจะมีห้องประชุมรองรับ
ครับ
รวมถึงระบบสนับสนุนของบริษัทครับ
ครับ
ในเรื่องของ sales contest ในเรื่องของการจัด เอ็กซ์โปในรอบภูมิภาคเนี่ยครับผมนะครับแล้วก็งานประชุม
ครับ
ประจำเดือน
งานประจำปี
ครับ
งานประชุมประจำเดือนของบริษัทเนี่ยครับเราก็เหวี่ยงคนเข้างาน
ครับ
พอถึงเวลาปุ๊บเราก็ลงงานภาคสนามได้
ครับพูดง่ายๆก็คือเราเข้าร่วมกับทุกๆกิจกรรมที่บริษัทได้จัดขึ้น
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามให้ทีมงานได้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะในกิจกรรมของจังหวัดของภูมิภาคของประเทศ
ระดับประเทศครับผม
ที่เขามีอันนี้คืออันดับแรกเลยที่มีกิจกรรมอะไรเนี่ยควรจะต้องเข้าร่วมนะครับ
เราพาทีมเข้า พาที่เขาร่วมครับ
แล้วก็มีการจัด meeting ของทีมตัวเองอย่างต่อเนื่อง
ครับจัดกลุ่มต่อเนื่องครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
พอเราได้จัดกลุ่มเราได้ยอดได้คนเข้ามาแล้วก็มีห้องประชุมรองรับ
ครับ
จึงทำให้เราทีมงานของเราเติบโตขึ้นมาอย่างเรื่อยๆครับ
ครับผม
ส่งผลให้ ทีมงานนี้ก็คือติดทั้ง Junior Mini Daily Reward
ครับ
ทั้งท่องเที่ยวต่างประเทศตัวใหญ่ครับ
ครับผมนี่ก็คือวิธีการทำงานง่ายๆต้องบอกว่าใช้ระบบสนับสนุนของ Giffarine ให้เป็นประโยชน์
ครับผม
มากที่สุดด้วยนะครับ
ครับผม
ทีนี้ความสุขแล้วก็ความสำเร็จที่ได้รับ ผมชักอยากจะทราบแล้วครับเพราะว่าคนมาทำ Giffarine เนี่ยส่วนใหญ่แล้วพออายุมากขึ้นตำแหน่งก็สูงขึ้นทำนานขึ้นเงินก็เยอะขึ้นแปลกนะมันเป็นเหมือน
ค่ะ
curve ที่สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยทั้งสองท่านจากจุดเริ่มต้นคอมมิชชั่น 130 บาท
30 บาท
ครับ
ย้อนกลับไปวันนั้นพอมาวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะรายได้ความสุขความสำเร็จที่ได้รับ
ก็ต้องบอกว่าความชัดเจนนะคะอาจารย์ก็คือ
ครับ
พอเข้ามาทำปีครึ่งปุ๊บก็สามารถออกรถ4ประตูป้ายแดงค่ะของเชฟโรเลตนะคะ
ครับ ครับ
พอสักระยะหนึ่งแล้วน้ำมันมันพุ่งขึ้นประมาณ47คือสูงสุดของประเทศไทยค่ะอาจารย์เราตัดสินใจในการเปลี่ยนรถอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
เราใช้เชฟอีกเอสเตรกนะคะอาจารย์
ครับ
รุ่นนี้ก็คือเราเปลี่ยนมาใช้แก๊สต่อเนาะเราทำกิฟฟารีนมันสามารถย่อฝันหรือว่ามันสามารถสร้างรายได้เพื่อให้มันเห็นเป็นตัวเงินจริงๆให้กับเราได้อันนี้คือรถคันที่2ไปละเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บก็คือณตอนนี้คือเราออกรถคันที่3ค่ะอาจารย์เนาะ
อืมครับครับ
รถคันที่3ก็เป็นปิกอัพอีกเช่นกันเนาะ
ครับ
ปิกอัพป้ายแดง
สะดวกเวลาขยายงานด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะเรามองว่าในขณะที่เราทำทั้งสองคนจำเป็นที่ต้องใช้รถทั้งสองคันนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าทุกคนขับรถเป็นได้ก็ขยายงานตัวเองได้แล้วก็อย่างตัวฉันเป็นในส่วนของแม่บ้านอีกอาชีพหนึ่งก็ไม่ต้องเดือดร้อนคุณนภดลคือเช้าเย็นเราก็ในส่วนของแม่บ้านได้เลยแล้วก็กลางวันแล้วก็ตอนเย็นเราก็เป็นกิฟฟารีน
ครับ ครับ
อันนี้คือในเรื่องราวของรถนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความชัดเจนคือเรื่องบ้านเพราะเขามีเป้าหมายตั้งแต่เริ่มต้นค่ะอาจารย์ว่าเอ๊ะเขาทำกิฟฟารีน2ปีแล้วก็มีภาพฝันค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ภาพฝันว่าเขาอยากได้บ้านหลังละประมาณ3-5 ล้านเขาติดภาพฝันค่ะอาจารย์ไว้บนกระจกที่แต่งตัว
ครับ ครับ ครับ
ไว้ตลอดพอเดือนที่แล้วต้นปีค่ะอาจารย์เราก็สามารถประกาศในเรื่องราวของภาพฝันของเราได้ เหมือนเดียเลยค่ะอาจารย์ประมาณ5ล้านกว่าบาท
ได้บ้านในฝันของเรา
ได้บ้านจากกิฟฟารีนค่ะ
จากกิฟฟารีนล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้ก็ได้บ้านในฝันไปแล้วมูลค่าประมาณ5ล้านบาทเลยทีเดียวและทีมงานที่มาร่วมทำธุรกิจกับเราเนี่ยเขาเติบโตและประสบความสำเร็จกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ติดท่องเที่ยว Junior Mini World ฮ่องกงครับผมแล้วก็
ครับ
Fantastic ของ เกาหลีครับผมแล้วก็ได้ท่องเที่ยวสวิตอิตาลีครับ
ครับ ครับ ชัยชนะในการแข่งขันเนี่ยหลายรหัสทีเดียวแล้วก็คนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสภาพความเป็นอยู่มีรายได้ที่ดีขึ้นก็มีอยู่หลายคนใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับและตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ย แบ่งเวลาในการทำงานยังเหมือนเดิมอยู่ไหมฮะทำงานประจำแล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงานทำธุรกิจ
ของผมก็ยังหลังเลิกงานก็ยังขยายงานอยู่เหมือนเดิม
ยังคงรับราชการอยู่
ครับผม
ครับผม
ในส่วนของคุณเยาวภาเนี่ยก็ประมาณ2 ปีครึ่งเขาก็ลาออกจากงานประจำ
ครับเพราะว่ามีภาระที่ต้องทำงานทั้งเป็นแม่บ้านด้วยแล้วก็ทั้งจะต้องดูแลเครือข่ายที่สร้างเอาไว้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป้าหมายต่อไปในอนาคตที่วางไว้กับธุรกิจ Giffarine ครับคาดหวังหรือวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆในฝันของเราก็ได้เกือบจะครบแล้วนะครับนั่นก็คือว่าในส่วนของรายได้เนี่ยก็คือว่าค่าคอมมิชชั่นหลักแสนเราก็ได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
รถเราก็ได้แล้วนะครับผมเป้าหมายต่อไปก็คืออยากจะ
ครับ
ล้างหนี้แล้วก็ให้มีเงินออมเป้าหมายก็คือ10
ครับ
ล้านบาท
ครับ
ครับในส่วนของ ตัวตำแหน่งเนี่ยก็คือน่าจะประมาณปลายปีหน้าน่าจะได้ตำแหน่งปรับตำแหน่งเป็น Grand Paradise ครับ
ครับผมยังไงทางรายการก็ขอให้เป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยเป็นจริงทุกประการเลยนะครับ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้อยากจะถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยเดินทางมาสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จแน่นอนว่าคงไม่ได้เดินมาแค่สองคน อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับสำหรับกำลังใจที่ดีที่ได้มอบให้มาโดยตลอด
ณวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเริ่มต้นเลยก็คือคุณหมอต้อยนะคะแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะคะแล้วก็พร้อมคณะกรรมการนะคะทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะผู้ดูแลศูนย์ภาคเหนือตอนบนค่ะ
ครับ ครับ
นานิตของเรานะคะแล้วก็
ครับ
คุณหมอชนีนค่ะวนาภิรักษ์ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของ upline ของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์คุณสุธาพรสุนันทวณิชนะคะคุณนครมณีประสิทธิ์ผอ.ชนาการสอดแสวงนะคะผู้นำในระบบนะคะแล้วก็ผู้นำซึ่งเป็น
ครับ ครับ
sideline ของเราทุกๆท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์ค่ะทุกๆศูนย์นะคะโดยเฉพาะศูนย์ภาคเหนือตอนบนด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกนะคะให้กับพวกเรานะคะสามารถเดินเข้าศูนย์นะคะแล้วก็ดูแลทีมงานได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกๆคนค่ะดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของคุณนภดลและคุณเยาวภาไชยบาลผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดพะเยานะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างแห่งความสำเร็จที่เกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนั่นก็คือการซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายและความฝันที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านและขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราในช่วงนี้นั่นก็คือ Giffarine Caldimax 600 ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมแขกรับเชิญพิเศษของเราทางรายการ GIFF Inspire ได้เป็นประจำกับ Giffarine Channel นะครับพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมและแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ